สวัสดีค่ะ วันนี้เพชรก็จะพาเพื่อนๆไปทำกิจกรรมอย่างหนึ่งค่ะ ที่เพชรไม่เคยพาเพื่อนๆไปทำเลย นั่นคือไปดูว่าบ้านค่ะบ้านเขาตั้งราคาขายนะคะ เขาก็มีเวลาโชว์แค่1ชั่วโมงค่ะ วันนี้เราก็ลงชื่อไว้เรียบร้อยนะคะ ใครจะไปชมเนี่ยต้องลงชื่อไว้ค่ะ สามีมีโครงการจะซื้อบ้านใหม่ค่ะ ดังนั้นวันนี้ก็เลยจะไปดูกันค่ะ เขามีโชว์บ้านวันนี้กับพรุ่งนี้นะคะ แต่เพชรตัดสินใจไปดูกับเขาวันนี้ค่ะ น้องชายของแฟนก็ไปด้วยค่ะ เรามาดู ที่นี่ก็อยู่ไม่ห่างจากบ้านหลังเก่านะคะ อยู่ประมาณน่าจะประมาณ2กิโลได้ค่ะ ก็อยู่ไม่ไกลกันค่ะ แค่บริเวณทางอีกฝั่งหนึ่งของถนนแอร์เซ็กค่ะ ก็อยู่ใน <coughs> โซนละแวกเดียวกันค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงค่ะ บ้านหลังนี้สามารถมองวิวของเมืองออสโลเห็นเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกล ถ้ามองลงไปก็จะเป็นเมืองออสโลนี่ค่ะ ก็เป็นห้องรับแขกค่ะ บ้านที่นี่ไม่ใช่บ้านเดี่ยวนะคะ แต่ว่าเป็นบ้านแฝดค่ะ สองหลังติดกัน ก็จะมีทั้งหมด3ชั้นค่ะ นี่คือชั้นใต้ดินค่ะ ห้องแรกที่เข้าไปเนี่ย น้องชายบอกว่า โอ้เพชรนี่เป็นห้องสำหรับเธอค่ะบอกเงี้ย ก็คือเป็นห้องเก็บของค่ะ สามารถเก็บอาหาร ตุนอาหารไทยอะไรในนี้ได้เลยค่ะ นี่คือห้องเก็บของค่ะ พอสามีเดินเข้ามาอีกค่ะ ก็บอกว่าโอ้ยห้องสำหรับเธอสรุปแล้วห้องเพชรจะได้แค่ห้องเก็บของเท่านั้นค่ะ นี่คือบริเวณชั้น2ค่ะ เราก็จะมองเห็นวิว นั่นคือวิวของเมืองออสโลค่ะ กลับมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเบิ่งบ้านเนาะค่ะเนาะ เพชรก็บ่ได้ถ่ายรูปหลายเนาะค่ะเนาะ เป็นการให้เกียรติเจ้าของบ้านอะไรประมาณนี้ ถ่ายพอเป็นพิธีนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะค่ะ กะบ่แน่ค่ะว่าสิได้ซื้อหรือบ่ ว่าราคาเขาจะเพิ่มขึ้นเท่าใด เราสู้ไหวบ่ กู้เงินเป็นจั่งใด โน่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ จั่งมาลุ้นกัน โอ้ หนาวใส่เสื้อบ่พอค่ะ โอเคค่ะ มาลุ้นไปกับเพชรค่ะ คันจั่งใดเพชรจั่งสิได้มาบอกข่าวเด้อค่ะ ว่าได้หรือบ่ได้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาค่ะ สวัสดีค่ะ